ยังไม่ฮะ ท่าน ก็ท่านประธานนะครับเดี๋ยวเมื่อเราก็ให้เกียรตินะครับจะถวาย เทียนแพนะครับธูปเทียนแล้วก็ทำพิธีเปิดกรวยสักการะนะแต่พระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเรียบร้อยนะครับในนามตัวแทนของพนักงาน เอส.ซี.เอส และผู้บริหารทุกท่านนะครับขออนุญาตกล่าวบทอาเสรวาท5 ธันวามหาราช กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ได้ร่มบุญอุ่นห่วงแห่งดวงมาร ดุจสายทานหลังธรรมชื่นฉ่ำเย็น รวมประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่ขุเข็ญ ลบรอยหมองของชนพ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี วันที่5มหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี ทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้านายเทพสุกิจจึงรงกิจผู้บริหารและพนักงาน เอส.ซี.เอส ทุกคน ในเวอร์ชันแรกนะครับเราร้องเพลงสดุดีมหาราชานะครับเทิดไท้แด่องค์พ่อหลวงของเรา ขอเดชะองค์พระปามุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจลมโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจากนี้เกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี ขอข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุลี มหาราชา สาธุลี มหาราชินี ขอเดชะองค์สมเด็จ ภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจลมโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจากนี้เกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี ขอข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุลี มหาราชา สาธุลี มหาราชินี ครับ และนี่อีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ ตอนนี้จะมีเสียง